ฝนตกน้ำท่วมเลี่ยงไม่ได้แต่ต้องฉลาดลุย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระนะครับวันนี้อาจจะดูเรียบร้อยสักนิดนึงครับเราทราบดีนะครับว่าณปัจจุบันครับเราก็ได้ประสบอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมนะครับในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยด้วยกันนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจากทาง DCAR นะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้เรื่องราวแบบนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ผ่านไปด้วยกันนะครับสู้ๆกับมันครับและเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปกัดฟันชนิดหนึ่งครับผมว่าคนไทยไม่ทิ้งกันผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ครับที่ผมเปิดหัวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของอะไรครับเราทราบดีครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักที่พายุเข้านะครับน้ำขังน้ำระบายไม่ทันรัฐบาลเอาอยู่ยังไม่ได้เอาหรือเอาแล้วก็ตามนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้มันจะท่วมถึงตรงไหนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่มันจะหนักเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ตามครับนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกไว้อยู่แล้วครับน้ำจะไม่ท่วมเราแน่นอนหากว่าเรา สวดมนต์ครับ นะโม ผมเองก็คิดในใจนะครับว่าน้ำมันจะไม่ท่วมยังไงวะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับถ้ามันจะท่วมแล้วครับยังไงครับท่วมได้แค่บ้านเราท่วมได้แค่พื้นที่เราแต่ยังไงน้ำที่อยู่ในใจพวกเรามีอยู่เยอะอยู่แล้วครับคนไทยด้วยกันคือน้ำใจนั่นเองนะครับวันนี้ครับที่ผมเกริ่นแบบนี้เพราะว่าเราจะเข้าสู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราขับรถใช่ไหมแต่ถ้าลุยน้ำทำยังไงอ่ะถ้าไปเจอน้ำขังทำยังไงถ้าน้ำท่วมทำยังไงและวิธีแก้ในการลุยน้ำท่วมหรือจะผ่านน้ำท่วมไปยังไงวันนี้ครับเรามีคำตอบครับ ก่อนที่เราจะไปลุยน้ำขังหรือน้ำท่วมได้นะครับสิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีครับคือดูระดับน้ำก่อนครับและวิธีดูระดับน้ำทำยังไงครับก็ไม่ยากครับถ้าหากว่าเราขับตามรถคันไหนอยู่ก็ดูจากคันหน้าครับว่ารถเรากับรถเขาเตี้ยเท่ากันไหมสูงเท่ากันไหมถ้าหากว่ามันไปได้อันนี้น่าไปครับแต่ถ้าสมมติว่ารถคันข้างหน้านะเป็นรถกระบะยกสูงปี๊ดอยู่อย่างนี้แล้วรถเราเป็นรถเก๋งธรรมดาดูระดับน้ำที่มันอยู่ขอบประตูครับคุณประเมินแล้วมันไม่เข้าตัวรถก็ไปต่อครับแต่ถ้าคุณประเมินแล้วมันเข้าตัวรถนะครับอย่าไปต่อนะอันนี้อันตรายแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้ารถนะครับสิ่งที่ตามมามันอาจจะไม่ได้พังในส่วนอื่นแล้วครับแต่มันจะหนึ่งสร้างกลิ่นอับสองต้องแกะรถทั้งคันสามต้องหาที่ตากแดดและช่วงนี้ครับแดดก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับตามที่เรารู้กันนะครับฉะนั้นวิธีการสังเกตระดับน้ำครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะลุยน้ำนะครับ มาถึงอย่างที่สองครับใช้เกียร์อะไรในการผ่านน้ำท่วมครับบอกแบบนี้ครับต้องใช้เกียร์ต่ำในเกียร์ธรรมดานะครับอาจจะต้องใช้เกียร์หนึ่งหรือสองอันนี้เขาเรียกว่าเกียร์ต่ำนะครับแล้วใช้คันเร่งปกตินะครับไม่ต้องเดินคันเร่งแรงไม่ต้องขับเร็วนะครับเอาแค่ขับพอประมาณให้พอมันไหลไปข้างหน้าได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้เกียร์ low นะครับหรือว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองบางคันนะเป็นเกียร์ D อย่างเดียวใช่ไหมแต่บางคันมันมีเกียร์ L เกียร์ S อะไรก็ว่านไปนะครับก็ดึงลงมาสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็ถ้ามี paddle shift ก็ดูที่หน้าปัดนะครับเตาะเกียร์ลงมาให้อยู่สักเกียร์หนึ่งเกียร์สองขับประมาณนี้แล้วใช้คันเร่งในการขับธรรมดานะคุณไม่ต้องฟู่ไปแรงๆเหตุผลบางคนที่บอกว่าต้องฟู่ไปแรงๆหรือต้องเบิ้ลเครื่องแรงๆหรือต้องเลียคลัตช์เพื่อเบิ้ลเครื่องให้รอบมันสูงๆเพื่อกลัวอะไรครับเพื่อกลัวน้ำไหลเข้าไปในท่อไอเสียความคิดนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่า ตามหลักของรถยนต์จะมีแรงดันออกจากเครื่องยนต์มาที่ท่อ และถ้าสมมุติคุณจะกลัวว่าน้ำมันจะไหลเข้าย้อนท่อไปที่เครื่องคำตอบคือมันไม่มีทาง เนื่องจากว่าแรงดันตัวนี้ครับมีแรงดันมากพอในการดันน้ำออกไป หรือมีแรงดันมากพอที่ทำให้น้ำไม่ไหลย้อนเข้าเครื่องนั่นเองนะครับดังนั้นผมสรุปแบบนี้ว่าคุณขับรถไปได้เลยขับปกตินี่แหละครับแต่ขออย่างเดียวว่าดูระดับน้ำสักนิดหนึ่งก่อนที่คุณจะไปนะครับใช้เกียร์ต่ำครับแค่นี้คุณก็ลุยได้แล้วครับ มาถึงข้อสามครับลุยน้ำสักพักเบรกไม่อยู่ทำยังไงทำแบบนี้ครับการที่เราจะลุยน้ำไปนะครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปด้วยความเร็วนิดหน่อยด้วยความช้าก็ตามนะครับน้ำมันจะไหลเข้าไปอยู่ในทุกระบบเบรกไม่ว่าจะเป็นจานเบรกผ้าเบรกหน้าเบรกแม่งเข้าไปอยู่หมดนะครับแน่นอนครับมันทำให้รถเบรกไม่อยู่เช่นกันเพราะอะไรเพราะว่าถ้าถ้าผมทำมืออย่างนี้นะอันนี้นะอันนี้คือผ้าเบรกนะครับอันนี้คือจานเบรกปุ๊บถ้าตรงกลางเป็นน้ำอะครับมันจะมีการลื่นหรือการเสียดสีที่น้อยลงหรือเป็นการเสียดทานที่น้อยลงเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ตรงกลางถูกต้องไหมครับฉะนั้นนะครับพอเราเราเบรกปุ๊บผ้าเบรกก็จับตัวอย่างนี้นะครับพอจับตัวเสร็จปุ๊บนะครับมันทำให้น้ำอยู่ตรงนี้ก็มีการลื่นหรือการเบรกไม่อยู่หรือการที่ระยะเบรกของเราห่างเพิ่มขึ้นไปวิธีแก้ทำแบบนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับอย่างแรกครับเว้นคันข้างหน้าไปเยอะหน่อยกว่าปกติแล้วกันนะครับและถ้าสมมุติว่าเราขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับอยู่ในสภาวะปกติที่น้ำไม่ได้ไหลเข้าหรือว่าน้ำไม่ได้ท่วมล้อแล้วนะครับให้เบรกเป็นจังหวะให้เหยียบเบรกเป็นจังหวะแบบนี้
Okay.
เฮ้ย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  อ่าเป็นจังหวะแบบนี้ครับและคันหลังก็จะสนุกกับเราไปด้วยเป็นจังหวะสามช่าไม่ใช่ครับเบรกให้มันเป็นจังหวะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเบรกให้มันไล่น้ำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บความชื้นก็จะออกไปเป็นเรื่องปกตินะครับคราวนี้เราก็จะกลับมาเบรกให้ปกติแบบนี้ครับสมมติว่าเราเบรกไปปุ๊บเบรกจับปั๊บนะครับแค่ไม่ต้องอะไรมากแค่เราถูอย่างเงี้ย ก็จะเกิดความร้อนใช่แหละครับไอ้ความร้อนตรงนี้ครับจะทำให้ผ้าเบรกและตัวเบรกมีประสิทธิภาพกลับมาเหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับ มาถึงข้อสี่ครับลุยน้ำท่วมควรปิดแอร์หรือเปิดแอร์ไหนบอกสิครับ ฮันแน่ ปิดใช่ไหมครับก็ถูกนะครับอ่ะบอกแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าน้ำท่วมไม่สูงมากนะครับเอาซะว่าไม่เข้ารถแล้วกันนะครับเอาซะว่าไม่เข้าประตูรถหรือต่ำกว่าประตูรถหรือเอาเอาแค่ใต้ท้องรถแล้วกันนะครับอันนี้ครับจะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้แล้วแต่ครับไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่ถ้าสมมติมันสูงกว่านั้นโดยที่ถ้าสมมติเป็นรถกระบะบางคันที่ต้องลุยโอ้ยพ้นกระจกมีฮูดขึ้นอากาศดูดลุยน้ำท่วมได้ดำน้ำได้แบบนี้ต้องปิดครับเพราะอะไรเพราะว่าพัดลมถ้าเราเปิดแอร์อยู่ใช่ไหมมันจะมีพัดลมแอร์ตัวหนึ่งคอยหมุนติ้ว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 อยู่ไอ้พัดลมตัวนี้ครับถ้ามันหมุนอยู่ปุ๊บแล้วมันโดนแรงปะทะจากน้ำอาจจะทำให้ใบพัดตัวนี้เสียหรือมอเตอร์ตัวนี้เสียก็ได้นะครับก็ปิดซะหน่อยแล้วกันครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใบพัดมันเสียนั่นเองครับ มาถึงข้อห้าครับรถแต่ละคันลุยน้ำได้สูงแค่ไหนมาครับเดี๋ยวผมบอกให้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีบอกหรอกนะครับว่ารถคันนี้ลุยน้ำได้เมตรหนึ่งสองเมตรสามเมตรโอเคใช่ในใบโบชัวก็อาจจะมีครับแต่ในภาคปฏิบัตินะครับมันก็จะไม่มีใครบอกได้ว่าลุยเท่านี้แล้วไม่จมลุยเท่านี้แล้วไม่พังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คงจะไม่มีใครการันตีแบบนั้นหรอกนะครับแต่ว่าเรามาสังเกตแล้วกันนะครับว่าวิธีปฏิบัติจริงๆดูสังเกตจากอะไร หากว่าเราดูระดับน้ำถ้าน้ำมันไม่สูงกว่าไฟหน้าเนี่ยนะก็ถือว่าโอเคแหละอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่มันพอจะถูไถไปได้แต่ไม่ใช่ทุกสถานการณ์นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าระดับความสูงของน้ำนั้นนะครับมันจะมีผลต่อกรองอากาศถ้ากรองอากาศดูดน้ำเข้าไปคราวน้ำก็จะเข้าไปเข้าเครื่องอันนี้ครับเครื่องก็จะมีปัญหาตามมานะครับวิธีสังเกตนะครับว่ารถมันจะไปถึงจุดอันตรายสุดท้ายแค่ไหนเอาแบบนี้สมมติเราขับรถไปใช่ไหมแล้วไปเจอน้ำท่วมน้ำขังหรือน้ำท่วมก็ตามครับและได้ยินเสียงน้ำใต้ท้องกระทบกันต้งแตงต้งแตงต้งแตงตุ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 งติงตังติงตังอย่างนี้นะครับเออมันกระทบทำไมมันเพราะอะไรขนาดนั้นนะครับสมมติว่าลุยน้ำไปปุ๊บนะครับน้ำกระทบใต้ท้องนะครับแสดงว่าน้ำยังไม่ได้สูงมากก็คือจะอยู่ระดับเดียวกับใต้ท้องรถแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณลุยลึกไปกว่านั้นแล้วเสียงมันเงียบครับ จะบอกว่าเส้นตายสุดท้ายของรถละกันนะครับก็จะอยู่ที่เสียงที่น้ำกระทบใต้ท้องครับแต่ถ้าพอรถมันแล่นลงไปในน้ำที่ระยะลึกขึ้นนะครับเสียงนี้จะหายไปงั้นคุณต้องเตรียมตัวได้แล้วครับว่ามันจะลึกได้แค่ไหนสังเกตจากน้ำที่เราไปได้เลยครับแต่ถ้าทางที่ดีนะครับถ้าเอาน้ำแค่กระทบใต้ท้องผมว่าก็น่าจะพอแล้วครับเพราะว่าถ้ามันลึกกว่านี้ปุ๊บมันจะมีเรื่องของอากาศยกรถขึ้นรถจะขับไม่ได้อะไรบ้างนะครับอันนี้อันตรายนะครับวิธีสังเกตผมแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้คือเอาแค่มันเสียงกระทบใต้ท้องครับถ้ามันเสียงเริ่มเงียบก็แสดงว่ารถคุณกำลังจะลงไปน้ำไปลึกกว่านั้นงั้นก็พอแล้วครับ มาถึงข้อหกครับหากว่ารถดับในขณะที่คุณลุยน้ำท่วมอยู่ทำยังไงครับ ทำยังไงครับ อะไรนะฮะสตาร์ทขับไปต่อ สตาร์ทถอยหลังกลับรถอะไรนะจอดทิ้งอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับไม่ต้องเถียงกันครับผมบอกแบบนี้ครับถ้าสมมติรถดับในขณะที่กำลังลุยน้ำอยู่ซึ่งนั่นหมายความว่าน้ำมันเข้าเครื่องแล้วครับมันเลยทำให้รถดับผมไม่นับเกียร์ธรรมดานะเดี๋ยวบางคนแหมก็กูปล่อยคลัตช์เร็วผมไม่นับกรณีนั้นนะครับมันคือคนกรณีกันแต่ผมก็จะคุยถึงว่ารถที่ขับปกตินะครับขับขับอยู่ลุยน้ำอยู่แล้วอยู่ดีมันดับคำตอบนะครับคือคุณทำให้น้ำเข้าไปในระบบเครื่องส่วนใดส่วนหนึ่งอันนี้ตอบไม่ได้แล้วเพราะน้ำจะเข้าไปตรงไหนไม่รู้แล้วและที่สำคัญนะครับวิธีการแก้ง่ายที่สุดครับจอดครับแล้วนำตัวเองออกมาครับง่ายไหมครับถูกต้องครับก็แค่จอดครับและนำตัวเองออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยรอรถลากเพราะว่าถ้าคุณสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับมันก็จะนำพาน้ำเข้าส่วนตรงนี้ไปตรงนั้นมุดตรงนู้นเข้าไปยิ่งพังหนักกว่าเดิมครับฉะนั้นครับถ้าหากว่ารถดับในขณะที่ลุยน้ำท่วมอย่าสตาร์ทรถเด็ดขาดนะครับ มาถึงข้อเจ็ดนะครับ เราจะมาดูแลรักษารถยังไงหากว่าเราตะลุยน้ำท่วมกันเสร็จแล้วเอาละครับตอนนี้ครับหลังจากเกิดสถานการณ์ลุยน้ำท่วมกันมาแล้วนะครับและตอนนี้รถของเราก็อยู่ในสถานการณ์ปกติแล้วเราจะดูแลรักษามันยังไงวิธีแรกครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก่อนเลยครับพี่ ผมไม่ได้พูดถึงรถที่จมน้ำแล้วจะทำยังไงก่อนนะครับผมกำลังพูดถึงรถที่เพิ่งไปลุยน้ำมาเมื่อสักครู่นี่แหละและทำยังไงครับหลังจากลุยน้ำเสร็จนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก่อนนะพอเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับให้ดูสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเครื่องยนต์ครับว่ามีอะไรไหม มีเศษหินไหมมีเศษต้นหญ้าไหมมีเศษถุงพลาสติกไหมในส่วนต่อมานะครับก็ดูตามล้อครับดูตามล้อนะครับว่ามันมีเศษหินมีเศษตะปูมีเศษอะไรปักมาหรือเปล่านะครับถ้ามีนะครับก็อย่าเพิ่งไปเอาออกนะถ้าตะปูมันปักอยู่นะก็หาร้านที่ปะยางใกล้ๆให้เขาเป็นคนดึงออกให้เพราะว่าถ้าคุณดึงออกเดี๋ยวนั้นนะครับรถของคุณก็จะยางแบนทันทีนะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้ามีน็อตปักคาอยู่นะครับก็ให้ร้านยางนะครับให้เขาปะยางซ่อมว่ากันไปนะครับในส่วนต่อมาครับเดินดูรอบๆรถครับ อ้าวละครับเดินดูรอบๆรถครับป้ายทะเบียนอยู่ไหมผมผมเห็นเยอะมากนะครับตอนลุยน้ำนะครับหรือว่าลุยน้ำท่วมนะครับป้ายทะเบียนหายบ่อยมากเนื่องจากอะไรเพราะป้ายทะเบียนเป็นส่วนที่มันยื่นออกจากตัวรถนะครับแล้วก็ขันน็อตไปแค่สองตัวนั่นเองโดยส่วนใหญ่บางทีก็ใส่กรอบบางทีก็แตะกาวบางทีมันต้านทานไม่อยู่ครับอยู่หน้ารถตั้งอย่างเงี้ยรถวิ่งสวนน้ำดัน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 เข้าไปไม่มีทางอยู่แน่นอนครับพอเดินรอบๆรถเสร็จแล้วนะครับดูอีกเรื่องนึงครับชุดแต่งครับไอ้พวกเราชอบแต่งรถอยู่แล้วใช่ไหมอ่าชุดแต่งครับมาดูครับสเกิร์ตหายไหมลิ้นหน้าอยู่ไหม ลิ้นข้างอยู่ไหมท่ออยู่ไหมกันชนหลังอยู่ไหมโดยส่วนใหญ่นะครับรถที่เตี้ยๆหรือว่ารถที่ลุยน้ำมาเนี่ยครับกันชนหน้าอยู่ครับสเกิร์ตข้างไม่ค่อยอยู่ครับแล้วก็สเกิร์ตหลังหรือ diffuser หลังก็ไม่ค่อยอยู่ครับเนื่องจากอะไรครับข้างหน้ามันแหวกน้ำออกแต่กันชนที่มันอยู่กันชนหลังเป็นอย่างนี้นะครับกันชนหลังมันอูมอย่างนี้นะก็ตักน้ำอยู่เงี้ยครับตักไปเรื่อยเนี่ยดัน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 บางทีกันชนบิ่นหายไปเลยบางที diffuser หายไปเลยครับเพื่อนผมคนหนึ่งครับขับรถลุยน้ำครับไอ้ diffuser หลังเป็นคาร์บอนก็ปลิวไปเลยครับกับรถเนี่ยครับลุยน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระวังนะครับการใช้รถการใช้ถนนในช่วงจังหวะที่มีพายุที่มีอุทกภัยแบบนี้นะครับบ้านใครที่อยู่ภาวะสุ่มเสี่ยงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจากทาง DCAR นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยตอนนี้นะครับเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับน้ำท่วมท่วมแค่บ้านครับแต่สิ่งที่มีท่วมอยู่ในใจคือน้ำใจของคนไทยเดี๋ยวเราช่วยเหลือกันเองอยู่แล้วนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของเราตรงนี้ครับ ฮ่าที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับบางท่านเข้ามาอยู่นานแล้วนะครับบางท่านเพิ่งเข้ามานะครับบอกแบบนี้ครับเราเป็นโชว์รูมนะครับที่ชื่อว่าโชว์รูม DCAR ครับขายรถมือสองที่แต่งให้พร้อมนะครับเรามีคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับเรามีรถให้ท่านเลือกกว่าห้าสิบคันครับและที่สำคัญกว่านั้นรถเราสวยๆทุกคันครับตรงตามสไตล์วัยรุ่นแน่นอนครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยล้อเราใส่ให้แล้วยางมือหนึ่งครับรถสวยมากๆครับเติมน้ำมันถังแรกเติมให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกเราทำให้ครับและถ้าคุณอยากรู้ว่ารถเราสวยแค่ไหนตามมาที่เพจนี้ครับปึ้ง ตรงนี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากซื้อรถกับเรานะครับโทรมาตามเบอร์นี้ครับ ปั้งเขาให้ตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้เลยครับ แล้วถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับที่มีคนดูคลิปหนึ่งประมาณยี่สิบล้านวิวนะครับและคุณอยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับเรานะครับติดต่อเบอร์นี้ครับ ตามภาษา YouTube นะครับ <laughs> ก็ต้องพูดเวอร์ๆไว้ก่อนนะครับให้มันดูดีไว้ก่อนนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่ตรงนี้นะครับและก็ถ้าท่านใดถูกใจกดแชร์ให้เราครับถ้าท่านใดถูกใจมากๆครับกด subscribe กดตุ่มถูกใจกดหัวใจกดแชร์กดแม่งให้หมดวันนี้อาจจะต้องขอตัวลานะครับแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกๆวันอาทิตย์กับรายการเหมือนไม่มีสาระวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ